สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะตื่นขึ้นมาบ่สร้างหยังฟันบ่แปรงหน้าบ่ล้างสิเฮ็ดปลาแดกค่ะสิเฮ็ดปลาแดกปลาเฮาไปตกมาได้เกือบสิบโลเนาะค่ะเนาะสิเอาผักใหม่มาอ้างพี่น้องค่ะสิเอาผักใหม่มาอ้างค่ะผักเสี้ยนฝรั่งเนาะค่ะเนาะเก็บกับคุณยายเมื่อวานนี้ไปตกปลากับคุณยายเลยไปพ้อบ่เคยกินแต่คุณยายเคยกินแต่ก็ได้เห็นหลายๆคนที่เขาเจ้ากินเขาเจ้าคั้นส้มเขาเจ้าลวกกินกับป่นกับแจ่วค่ะข้อยสิมาหั่นข้อยสิมาลองคั้นส้มเพิ่นว่าคั้นส้มแซ่บๆกินก็คือกินมันก็บ่แห้งคือผักเสี้ยนบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะกินก็อ่อนๆอ้วรั่วเลยค่ะเดี๋ยวเราได้ผักใหม่อีกแล้วนะคะเนาะผักตามฤดูกาลเนาะค่ะเนาะกินผักตามฤดูกาลมีมาใหม่เรื่อยๆจะได้ก็สิมีตำลึงฝรั่งมีนั่นมีนี่เฮามีผักกินตลอดปีค่ะอ่าหลังจากหิมะตกหลังจากหิมะเหือดหายเฮาก็สิมีผักกินตลอดเนาะค่ะเนาะเว้าหลายยายห้างมาเฮ็ดปลาแดกกันเลยค่ะอันนี้ปลาที่เฮาไปตกเนาะค่ะเนาะปลาที่เฮาไปตกกับคุณยายมื้อแรกเฮาไปตกมื้อแรกมันต้องมีมื้อสองพี่น้องค่ะมันต้องมีมื้อสองเนาะค่ะเนาะถือมีดบาดมือนำขัวเกล็ดปลาอันไข่เต็มท้องเด้อค่ะแต่บ่อยากให้เบิ่งตอนแหวท้องเนาะค่ะเนาะมันเป็นภาพที่บ่สวยงามมันสิถูก YouTube เตะอันไข่เต็มท้องค่ะเฮาแหวไข่ไปแต่เฮ็ดหม่ำไข่ปลาเดี๋ยวเฮาจะมาเฮ็ดหม่ำไข่ปลาเนาะพี่น้องค่ะอืมเฮามาเฮ็ดปลาแดกก่อนมีพี่น้องบอกว่าพาเฮ็ดปลาแดกให้เด้อยายว่าซั่นว่าปลาแดกมีสองสูตรเด้อค่ะเด้อปลาแดกที่ข้อยเฮ็ดมีสูตรปลาแดกต้วงเนาะค่ะปลาแดกต้วงไปใส่ตำบักหุ่งตำแจ่วเนาะค่ะเนาะปลาแดกต้วงปลาแดกนัวเบิ่งปลาเบิ่งตัวปลาพี่น้องค่ะตัวใหญ่ตัวน้อยผสมกันค่ะปลาแดกต้วงไว้ใส่ตำบักหุ่งเนาะค่ะเนาะแล้วก็ปลาแดกเอ่อไปทะสับเนาะค่ะปลาแดกไว้แต่สับเดี๋ยวสิเขียนเดี๋ยวสิเขียนลงให้น้ำเนาะค่ะเนาะคันผู้ใดอยากได้สูตรนี้ก็เฮ็ดน้ำจังซี่ล่ะค่ะปลาแดกต้วงปลาสิบกิโลเกลือสองกิโลสอง สองถึงสามกิโลได้ค่ะปลาแดกต้วงเนาะค่ะเนาะเนื้อปลาเฮานี่สินุ่มบ่แข็งสินุ่มอ่อนอ้วยซ่วยเด้อค่ะเด้ออ่อนอ้วยซ่วยสูตรปลาแดกต้วงนี่คันสิเฮ็ดปลาแดกไปจะสับคือจังทางไทยเขาเจ้าปลาแดกเนื้อแดงๆคือจังข้อยเฮ็ดตัวใหญ่ๆนั่นปลาสิบกิโลเกลือสี่กิโลถึงห้ากิโลอันนั้นโตปลาสิแข็งป๊อกสีแดงสีแดงใจวายเนื้อมันมันแข็งมันแน่นดีเพราะว่ามันเค็มเนาะพี่น้องค่ะเฮาอันนั้นเฮาเอาโตปลามาเฮ็ด ปลาร้าสับคือคนไทยเพิ่นว่าเนาะ มาเฮามาเฮ็ดกันเลย อันนี้ก็สิใส่เกลืออยู่ประมาณโล โลกว่าค่ะ เพราะว่าปลาบ่ถึงสิบกิโลเนาะค่ะเนาะ มันได้กินปลาช่วงนี้แหล้วพี่น้องค่ะสิได้ปลากับช่วงนี้แหละค่ะ เพราะว่า เอ่อปลากำลังขึ้นค่ะช่วงนี้ คันบ่เอาตอนนี้ก็บ่มีตอนได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้บ่ถึงกล่องเด้อค่ะบ่ถึงโล เพราะว่าใส่ไปแล้วเกลือก็เลย หมดพอดีประมาณครึ่ง เลยครึ่งแน่ เดี๋ยวหาแนวสวบกันพี่น้องก้างปลาสิติดมือก็ก้างปลาสิปักมือมาค่ะ มาส่งกันเลย มันก็บ่ได้เฮ็ดหยังมากมายดอกพี่น้องค่ะก็แค่ว่าโซเล่ใส่กันเนาะค่ะเนาะหรือว่าคนให้เข้ากันซื่อๆเนาะค่ะเนาะ โซเล่กันนะ โอ้ยโอ้ตาย โอ้โอ้โอ้มือค่ะป้าตุ้ยเอิ้นกะละมังถือขากล้อง เสียงดังแน่เด้อค่ะเด้ออุ่นเข่า กับสิออมไก่ถึงว่าสิออมไก่ใส่อันน่ะลองออมบ่ใส่ผักเสียนเบิ่งถึงอยากคั่นส้ม จักสิแนวใดดอกก็ตัดสินใจกัน ผู้ใดอยากใส่มือก็ใส่เด้อค่ะเด้อ แต่ก็ระวังแน่คันใส่มือคือว่าบีบบีบปลาบีบเกลือเข้าปลาอันนี้ก็บ่เป็นหยังค่ะเพราะว่าเราใส่เกลือหลายเนาะค่ะเนาะ เราใส่เกลือหลายปลาเราก็โตปลาเราก็สิแข็ง บ่บูดบ่เน่าคันบ่บูดบ่เน่ามันก็บ่เป็นปลาแดกเนาะ ปลาแดก มันก็ต้องอืดเนาะค่ะเนาะต้องอืด <laughs> คนจั่งซี้ล่ะค่ะคนได้จักคาวเราก็ จั่งเก็บใส่ถังค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อปลาสิบกิโลเกลือสองถึงสามกิโลแล้วแต่คนแล้วแต่คนมักเค็ม เพราะพื้นข่อยนี่ข่อยใส่ปลาสิบโลเกลือสองโลปีที่แล้วโอ้ยตวงดีเป็นตาหน่ายผู้จังหนึ่งมักปลาแดกตวงค่ะผู้จังหนึ่งมักปลาแดกตวงก็ใส่สองโล คันว่า มันนั่นนะคันแบบโอ้ยใส่สองโลยายมันปลาโตอ่อนโพดก็ใส่สองโลเคิงหรือสามโลเนาะค่ะเนาะ มันจะออกมาพอดีแล้วแต่คนชอบ เฮาสิอั่น เฮาสิหมักไว้เฮาผสมมาแล้วเฮาก็สิหมักไว้ประมาณ คันมีเวลาเนาะอาทิตย์หรือสองอาทิตย์หรือเดือนหนึ่งก็สร้างเฮาจั่งมาคั่วเข้าใส่ค่ะ หมักแล้วก็ใส่ถังไว้ ขั่วข้าวใส่คันผู้ใดมีหำมาเฮาก็ใส่หำเนาะแต่ข้อยบ่มักหำพี่น้องเพราะว่ามันแหน่ ข้อยมักข้าวคั่วมันจั่งหอม คั่วข้าวคั่วใส่ แล้วก็ ตอนเราคั่วข้าวคั่วใส่เราก็ต้มน้ำเกลือไว้แต่ยามมื้อคืน ต้มน้ำเกลือไว้ยามมื้อคืนให้อั่นน่ะให้มันเย็นตอนเช้าให้เย็นตอนเช้าแล้วก็ตอนเราอั่นไปผสมข้าวคั่วนี่เราก็เอาน้ำเกลือใส่นำจักถ้วยสองถ้วยเนาะค่ะเนาะพอให้น้ำท่วมตัวปลาแดกเรา บัดนี้เราก็ถิ้มไว้ซั้นล่ะค่ะ เป็นปีเขาจั่งไปเปิดเบิ่งบัดนี้คือจั่งข้อยเฮ็ดให้เบิ่งนั่นล่ะพี่น้องค่ะเป็นปีจั่งไปเบิ่งคันข้าวคั่ว หรือว่าคันอ่าอยากเบิ่งก็เปิดเบิ่งค่ะคันข้าวคั่วบ่พอก็สิได้เพิ่มข้าวคั่วเนาะค่ะเนาะ สิได้เพิ่มข้าวคั่วอันนี้ข้อยเฮ็ดไว้นี่ข้อยเฮ็ดไว้นี่ประมาณเดือนหนึ่งข้อยจั่งสิมาเบิ่งข้อยจั่งสิมาคั่วข้าวใส่บัดนี้พอพอดีกับเดือนหนึ่งข้อยไปตักกุ้งมาเทใส่บัดนี้โอ๊ยพี่น้องเอ้ยบ่อยากพากย์บ่อยากเว้า ความงามของปลาแดกแดงจ่ายไว้โตปลาแดกก็พอดีพอดีค่ะพอดีงาม คุณยายก็ตกเด้อค่ะเด้อไปตกกับคุณยายเฒ่า ผู้ใดอะนะพี่น้องเข้ามาใหม่บ่เคยเห็นยายเฒ่าก็สิได้เห็นบัดนี้ล่ะค่ะไปตกกับคุณยายเฒ่าคุณยายเฒ่าเป็นคนระยอง ไปตกกับยายเฒ่ายายเฒ่าอะนะ ได้กินปลาแดกก็ญ้อนยายเฒ่านี่ล่ะพี่น้องค่ะซุปีก็เลย อันเรามีเวลาเราก็ตะลอยไปบ้านเราอยู่ใกล้เออโอ้โอ้ฟงฟงฟงใส่ค่อย บ้านเราอยู่ใกล้แล้วก็ไปตกมาไว้ให้ผู้ใดซื้อแล้วก็ขายผู้เฒ่าเนาะพี่น้อง ผู้ใดซื้อแล้วก็ขายค่ะเราได้หลายเราก็เอิ้นไปอ้าวไอ้ตามาเอาปลาไปทำปลาร้าเพิ่นว่า เดี๋ยวสิพาเฮ็ดหม่ำไข่ปลาค่ะ คุณชายเอ้ยคุณชายข่อยสะอ่อนข่อยอยากพาท้องให้เจ้ากินแต่ว่าข่อย เกรงใจ YouTube กับพี่น้องผู้เพิ่นบ่อยากเบิ่งเนาะ เดี๋ยวจังอ้างไข่ปลากันเฮา <coughs> เดี๋ยวจังมาเฮ็ดหม่ำไข่ปลา จักหน่อยก็สิมีกุ้งอะเฮ็ดกุ้งจ่อมค่ะพี่น้องค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะคนให้มันได้ส่ำนี้ล่ะมันก็บ่ต้องเฮ็ดหยังมากมายบ่ได้คนอิหยังมากมาย เนาะค่ะเนาะเราก็มา เราเตรียมถังไว้แล้วเราก็มาใส่ถังกันเลยเนาะค่ะ มาค่ะมาค่ะพี่น้องค่ะ เอาใส่ตัวซอยคือเก่าเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก้างติดปากมือ เอาลงในถังเลยค่ะถังที่ล้างไว้งวดก่อน ที่เราไปเตรียมไว้ใส่ปลาแดกปีนี้เนาะค่ะเนาะ เอาลงในถังเลยจ้าเอาตัวง่ายๆลงข้างล่างนำ <coughs> จังสิได้ความเค็มหลาย ถังนี้ซ้ำนี่พอดีเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเฮาเพียเอ่อเผื่อเผื่อน้ำเพียข้าวคั่วเด้อค่ะเด้อ <laughs> เพื่อน้ำเพื่อข้าวคั่วเนาะค่ะเนาะไหนสิกุ้งเฮาสิมาเทอ้าลงจากสองสามกิโล ไปตักกุ้งมื้อละแปดโลสิบโลเด้อค่ะเด้อไปตักกับยายเฒ่ากับคุณนายบุตร อย่างหนึ่งน้องนิ่มก็ไปน้ำเพราะว่าน้องนิ่มอันยามเราบ่มีเวียกยามเราอันหยุดงานสิแล้วก็ไปแล้วมัก แล้วก็มักไปนะตั้งที่แต่ว่า หน้าที่ก็ต้องทำงานหน้าที่ก็ต้องมาก่อนค่ะ ถังนี้สิเปียวกุ้งมาใส่จักสามกิโล ผู้หญิงหนึ่งที่จะป๊าดที่เป็นตลาดค่ะเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ถ้ารุ้นนำกันเด้อค่ะเด้อเบียร์บ่เลี้ยงกุ้งพี่น้องเอ้ย ไปว่ามันอยู่กาฬสินธุ์แต่ค่อยเป็นเด็กน้อยหลายแล้ว มาสอนกุ้งฝรั่งมาสอนกุ้งทะเลแห้งก็หลายพี่น้องค่ะ เราก็จะเทน้ำ เทน้ำเกลือธาตุลงไป บัดนี้กะละมังเกลือนี่เราก็เสียน้ำมาใส่จะคำเนาะค่ะเนาะน้ำมาใส่จะคำ ใส่น้ำแล้วก็คอยกิ้งค่ะ โอ้ยจะแม่นโบราณแฮงเนาะคอยกิ้ง อืม อีแม่พาเฮ็ดจังซี่พี่น้องค่ะเฮ็ดหยังกะช่างอันนี้เกลือในกะละมังเฮาก็หลาย กะละมังตัวนี้ไว้แต่เฮ็ด ของโดยเฉพาะ ยังบ่ได้ใส่หลายเด้อค่ะเด้อน้ำเอาแค่ว่าล้างเกลือลงซื่อๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เอาก็เน้นลงไปเลยค่ะเน้นลงไปให้มัน แน่นๆเนาะค่ะเนาะ เน้นลงไปเอ้ยเกลือฟงใส่ขุมตาค่อย เน้นลงไปให้แน่นๆค่ะ ลืมเปิดแฟลชอีกแล้วค่อย งมมืดเบิ่งเอาเด้อหมู่เจ้า อันนี้คือว่าสูตรปลาแดกต้วงเนาะค่ะเนาะสูตรปลาแดกต้วงปลาสิบโลเกลือสองกิโล อันนี้ก็สะอาดสิ พอดีพอดีเอากุ้งมาใส่จากสองสามโลก็สิขึ้นฮอดพี่เนาะพี่น้องค่ะพอน้ำใส่ก็สิเต็มถังพอดีค่ะคันเฮาใส่หลายกว่านี้อืดขึ้นอืดขึ้นล้นขึ้นมาพี่ เฮ็ด ลองผิดลองถูกเฮ็ดมานะ โดนแล้วค่ะเฮ็ดมาดูแล้ว อย่างหนึ่งล้นน้ำปุ่มขึ้นย้ำป่าอืดเนาะ ย้ำป่าอืดธรรมดาละของสดเฮาเอามา เฮ็ดเอเล่ไว้จั่งซี้ เน้นให้เข้ากันค่ะเดี๋ยวเราก็สิเอาเกลือโปะหน้าไว้อีกจักคำเนาะค่ะเนาะเอาเกลือโปะหน้าไว้เพราะว่าอ่าปลาทั้งเทิงนี่บ่ อยู่ทางหน้าคันเฮาบ่เอาเกลือโปะไว้ มันนั่นอากาศมันบ่ได้ร้อนยังบ่ได้ร้อนแหมค่ะยังบ่ได้ร้อนคือเมืองไทยคันเมืองไทยบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะอันนี้อากาศยังบ่ได้ร้อนแล้วปลาข้างบนนี่อาจจะขึ้นราได้เนาะค่ะเนาะอาจสิขึ้นราได้เราก็เลยต้องเอาเกลือมาโรยหน้าหน่อย แล้วก็ประมาณ เดือนหนึ่งจั่งมาเบิ่งมันเฮา ก็จั่งมาปรุงกันเฮา ก็สิตกเรื่อยๆค่ะก็สิตกเรื่อยๆสิไปตกกับคุณยายเรื่อยๆล่ะช่วงนี้เพราะว่าพ่อใหญ่หยุดงานพ่อใหญ่หยุดงานหน้าเทศกาลเขาเจ้าหยุดงานหลายมื้ออยู่ให้พ่อใหญ่ไปส่งค่ะ ยังไปไสมาไสบ่ได้ที่ไปกับคุณยายก็คือว่ารู้จักกันลึงกันรู้แล้วว่า เราบ่ได้ไปไสมาไสที่บ่ไปหากันช่วงสองสามอาทิตย์สี่อาทิตย์แรกคือว่า ก็ต่างคนต่างกักตัวเนาะค่ะเนาะแล้วก็เฒ่าแล้วเราก็บ่รู้ว่าเราเป็นหรือผู้ใดเป็นตั้งแต่เราไปแปดลาวจั่งซี้นะ ถึงข้อยก็มีลูกน้อยข้อยก็เลยบ่อยากไปไสพี่น้องค่ะ กับคุณนายบุตรก็แค่ว่า เฮ็ดแนวกินแล้วก็มาหย่อนใส่หน้าประตูให้กันกับคุณยายคือกันค่ะ เดี๋ยวไปเอาเกลือมาโปะหน้าจักคำค่ะ โรยไปเลยค่ะ คันอยู่บ้านเฮาคันอยากเฮ็ดก็โรยได้คือกันค่ะโรยไปเลย เพราะว่านะทั้งเที่ยทั้งเทิงอันความเค็มบ่ได้นำหมู่เนาะเนาะพี่น้องเนาะมันซึมลงข้างล่าง เฮาก็โรยไว้เลยค่ะ โรยไว้จั่งซี้ล่ะค่ะแล้วเฮาก็สิได้ปิดฝาเนาะค่ะเนาะ ปิดฝาแล้วก็เอาไปเก็บไว้ข้างนอกเพราะว่าข้างนอกก็ย้ำจึงเบิ่งเนี่ยครัวป่า มีดสวยมือหนังเหนียวดินี่หนังเหนียว ขนาดหนังเหนียววะเถอะ นี่ค่ะ เราก็เก็บไว้เลยอีกประมาณเดือนหนึ่งหรือมีเวลาข้อยก็จั่งสิมาคั่วข้าวใส่พี่น้องค่ะ จั่งสิมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งเนาะค่ะเนาะตอนคั่วข้าวใส่ตอนใส่ข้าวคั่วตอนใส่บักนัดพี่น้องค่ะเราก็ใส่เราก็ปรุงแล้วเราก็ปิดไว้เลยเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายมาเฮ็ดปลาแดกให้เบิ่งซื่อๆค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก็สิมาเฮ็ดให้เบิ่งเรื่อยๆค่ะสิมาเฮ็ดหม่ำไข่ปลาสิมาเฮ็ดจ่อมกุ้ง เฮ็ดซุแนวพี่น้องค่ะ ชีวิตบ้านบ้าน หาอยู่หากินเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อค่ะเด้อคันมักคลิปเฮ็ดปลาแดกอะกดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นกำลังใจให้ได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะเป็นทุนทรัพย์บ่แม่นหยังดอก <laughs> พูดแล้ว เว้าดีหลาย ซะละค่ะเว้าหลายยายห่าง พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะว่ามันเฮาสิไปเฮ็ดหยังว่าเฮาสิไปหาหยังเนาะค่ะเนาะหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องค่ะ หาอยู่หากินคือเก่า บ่ได้เฮ็ดอื่นดอก พ้อกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณหลายๆค่ะโชคดีมีเงินใช้รวยๆสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ